คุณหนูสลับตัวตอนที่11พ่อสูตรยาที่ชนะเมื่อวันก่อน ส่งผลให้วันนี้ มีผู้ใหญ่หลายคนเดินทางมาสู่ขอยานนท์จากทางครอบครัว ทำให้ยานนท์ ถึงกับอึ้งแทบหยุดหายใจ นี่คือเรื่องจริง แล้ว ทำไมถึงเกิดขึ้นกับตัวเอง ทั้งที่ ควรเกิดขึ้นกับไกรวิทย์ผู้เป็นพี่ชาย ผู้ชนะต่างหาก อะไรกันเนี่ย ลุงละอองแน่ใจเหรอ แน่ใจครับคุณหนู ตอนนี้ คุณท่าน แทบกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยตั้งแต่เช้าแล้วครับ ดีนะที่ฉันอยู่ในห้องตำราไม่งั้น เจอคนพวกนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง คุณหนู หรือคุณหนูจะหนีครับ จะหนีไปไหนได้ล่ะ อีกอย่างหนึ่ง ฉันก็ อะไร ก็กลัวไปเจอจักรพรรดิไงล่ะ เล่นตามจิตไปทุกที่ ไปตรงไหนก็เจอ พอๆกับพาณิชย์เลย รายนั้นก็ไม่น้อยหน้า หาเรื่องได้ทุกครั้งที่เจอกัน แล้วคุณหนู ที่อยู่แต่ในห้องตำราอย่างเดียวเลยล่ะครับ ใช่ลุงละออง ช่วยบอกคุณพ่อกับคุณปู่ที ว่าฉันไม่สบายไม่อยากพบใครทั้งนั้น ครับคุณหนู ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า ทำถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าใครอยากเจอ ก็คงต้องเกรงใจกันบ้าง ข่าวนี้รู้ไปถึงหูพาณิชย์ แทบอยากจะเหวี่ยงทุกอย่างลงพื้น แต่ก็ต้อง เก็บอาการไว้ ต่อหน้าครอบครัวเขาไม่สามารถแสดงกิริยาที่ไม่สมควรออกมาได้ เพราะเรื่องสูตรยานั่นแท้ๆบ้านนั้นถึงได้สำคัญ คุณพ่อครับ เป็นเพราะผมเอง ที่มีความสามารถไม่พอ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ลูกหรอก คุณพ่อ เป็นพญานนท์ต่างหาก ถ้ายานนท์ไม่เข้ามายุ่ง พาณิชย์ของพ่อก็คงชนะไปแล้ว คุณพ่อ พวกเขาชนะ เป็นเพราะสูตรยาของเรา ไม่ใช่เพราะยานนท์จริงด้วยเป็นเพราะสูตรยาของเรา ถ้าเราปรับเปลี่ยนสักหน่อย คนที่ชนะก็คือพวกเรา ใช่ครับคุณพ่อ ยานนท์ไม่ได้เก่งเลยลูกพ่อต่างหากที่เก่ง ครับ แค่เพิ่มตัวยาไม่กี่อย่าง แค่นั้นเอง แต่ต่อไป ผมจะไม่ยอมให้คุณพ่อน้อยหน้าใครอีกแล้วครับ ดีมากลูกรัก สูบขออะไรกันคนพวกนั้นคงบ้าไปแล้วแน่ๆแค่สูตรยาแค่สูตรเดียว ก็อยากพากันเกี่ยวดองกับฉัตรพิสุทธิ์ หวังว่าหนึ่งในนั้นคงไม่มีจักรพรรดิ ก็เพราะไม่มีนี่แหละ จักรพรรดิก็เลยหงุดหงิด ก็สั่งการว่าใครยังไปวุ่นวายที่บ้านฉัตรพิสุทธิ์ ก็ให้จัดการช่องทางการลงทุนทั้งหมด หากมีใครขัดขืน ก็ให้จัดการไปซะด้วยกันเลย แม้ครอบครัวของยานนท์ใช้ข้ออ้างว่ายานนท์ยังเด็ก ยังไม่ได้ตอบตกลงกับใคร แต่ก็ยังทำให้จักรพรรดิหงุดหงิดอยู่ดี เจ้านายครับ จัดการเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ สักพักหลังจากได้รับข้อความ น่าจะออกมาจากบ้านฉัตรพิสุทธิ์ทั้งหมดแล้วครับ ดีมาก แล้วยานนท์ล่ะ ยานนท์ได้ออกมาเจอกับพวกเขาไหม ไม่ครับเจ้านาย ดีมาก กองชัย ครับเจ้านาย เราไปที่ฉัตรพิสุทธิ์กัน ครับเจ้านาย อยากจะรู้นักว่ายานนท์ตอนนี้มีท่าทียังไง ที่มีคนชื่นชอบและอยากแต่งงานด้วย แต่ไปถึงแล้วแม้แต่เขาก็ไม่ได้พบยานนท์ ยานนท์ไม่สบายครับ ต้องขอโทษคุณจักรพรรดิด้วย ไม่เป็นไรครับ คุณศรีชัย แต่ว่า ยานนท์เป็นอะไรล่ะครับ แค่ไข้หวัดธรรมดา สงสัยเพราะงานเลี้ยงเมื่อคืน นอนน้อยไปหน่อยนะครับ งั้น ผมขอให้หายไวๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ในเมื่อไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อน งั้นผมเดินไปส่ง ไม่ต้องหรอกครับศรีชัยมองบุรุษที่เพิ่งเดินออกไป ถ้าเป็นเมื่อก่อน การเข้าถึงตัวก็ว่ายากแล้ว อย่าว่าแต่พูดคุยเลย แต่มาถึงตอนนี้คิดคิดแล้วก็แปลก การที่เขาได้เจอหรือพูดคุย มันง่ายกว่าที่คิด บ่อยเกิน จนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว กว่าจะรู้อีกทีจักรพรรดิก็เข้าออกที่บ้านบ่อยมาก จนตัวเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน คุณปู่ ยานนท์หลาน เป็นยังไงบ้าง ผมก็ไม่ได้เป็นไรนี่ครับ ปู่รู้ แต่หลานคงอึดอัด อยู่แต่ในห้อง ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ทุกคนก็กลับไปแล้ว รวมถึงเขาด้วยใช่ไหมครับ ดูเหมือนเขาจะรู้ว่าเราไม่ได้ป่วย ก็ช่างเขาสิครับ ถึงเขาจะรู้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เรากับเขาเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ไม่ใช่นะครับคุณปู่ เขาก็แค่คนไข้ของผม เราแน่ใจนะว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขา แน่ใจครับ แต่เขาดูเหมือนจะสนใจเรามากเลยนะ อาจเป็นเพราะว่าความสามารถของผมก็ได้นะครับคุณปู่ อาจจะใช่ เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขา แล้วก็ไม่อยากเป็นด้วยใช่ไหม หรือว่าอยากเป็น ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเขาเลยครับคุณปู่ และไม่ควรเป็นด้วย เขาเป็นคนที่อันตราย คุณปู่ก็รู้นี่ครับ เขาถูกลอบทำร้ายหลายครั้ง ถ้าเราขืนอยู่ใกล้เขา ต้องได้รับอันตรายไปด้วยแน่ๆ จริงด้วย ทำไมปู่ถึงคิดไม่ถึงข้อนี้ งั้นเราอยู่ห่างเขาเลยนะ ก็อยู่ห่างตลอดแหละ มีแต่จักรพรรดิที่พยายามเข้าหา หมอนี่ต้องการอะไร หรือต้องการรวบรวมคนเก่งมาไว้กับตัว ให้ตายเถอะ คนเก่งทุกคนใช่ว่าจะซื้อได้ และคนเก่งทุกคนก็มีสมอง ใช้ความสามารถตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่าไปรับใช้ใคร ผู้ชายคนนี้รู้จักใช้คนจริงๆ จักรพรรดิจามไม่หยุดหลังจากกลับมา สงสัยเจ้านายจะติดหวัดจากคุณยานนท์แน่เลย แกจะบ้าเหรอ ไอ้ชัย ฉันยังไม่ได้เจอกับยานนท์เลย ก็ไม่แน่นี่ครับ เจ้านายไปถึงบ้านของคุณยานนท์แล้ว แค่สื่อถึงกัน ก็อาจเหมือนได้เจอกัน แกนี่พูดได้ดี เดี๋ยวฉันจะขึ้นเงินเดือนให้ ขอบคุณมากครับเจ้านาย ง่ายๆแบบนี้เลย พูดไม่กี่คำเกี่ยวกับยานนท์เงินก็ขึ้นแล้ว ยานนท์คือโชคดีของเขา แกไปตามหมอมาให้ฉัน ไม่ดีกว่า ฉันไปที่โรงพยาบาลเลยดีกว่า ฉันจะไปตรวจที่โรงพยาบาลฉัตรพิสุทธิ์ครับเจ้านาย พอไปตรวจ ก็ไม่พบว่าจักรพรรดิเป็นอะไร ร่างกายแข็งแรงดี ไก่วิทย์เป็นคนตรวจให้เองทำให้จักรพรรดิแปลกใจไม่น้อย แน่ใจเหรอคุณวิทย์ว่าผมไม่ได้เป็นอะไร ครับ แต่ว่าคุณจักรพรรดิยังมีอาการอื่นอีกเหรอครับ ไม่มี ก็มีแค่เท่าที่บอกไป ที่จาม 3-4 ครั้ง อ๋อ ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆครับ หวัดก็ไม่เป็น คุณแข็งแรงมาก ขอบคุณมากหมอ อ้อ ถ้างั้น ผมฝากหมอด้วย น้องชายของคุณไม่สบาย ช่วยดูแลให้ดีหน่อย ยานนท์ไม่สบายเหรอ ทำไมเขาถึงไม่รู้ ไก่วิทย์ถึงกับเกาหัว เขาเป็นพี่ชายยังไม่รู้ จักรพรรดิรู้ได้ยังไง ครับครับ งง ไก่วิทย์งงอะไร หรือจะไม่รู้ว่ายานนท์ไม่สบาย เป็นพี่ชายยังไงถึงไม่รู้ว่าน้องไม่สบาย แต่ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครไปสู่ขอยานนท์ที่บ้านอีกเลย พากันมาที่โรงพยาบาล ในเครือฉัตรพิสุทธิ์ กลายเป็นว่ามีคนปกตินี่แหละ มาดักรอและขอเจอกับยานนท์ไม่ใช่แค่ยานนท์ พี่ๆของยานนท์ด้วย ตอนนี้ โรงพยาบาลคึกคักมาก ไม่แค่คึกคัก วุ่นวายอีกด้วย เพราะมีคนที่ป่วยจริงและแกล้งป่วย เพราะอยากเข้ามาด้านในของโรงพยาบาล เพื่อจะได้เจอกับยานนท์ ยานนท์ ที่อยู่บ้าน รู้เข้าถึงกับกลุ่มขมับ คุณหนูจะไปที่โรงพยาบาลหน่อยไหมครับ ตอนนี้คุณหนูฮอตมากเลยนะครับ ถ้าไปไม่ยิ่งวุ่นวายไปกว่านี้เหรอ แล้วแบบนี้ทำไงดีครับ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ พอมีเรื่องอื่นมา พวกเขา ก็จะสาเรื่องนี้ไปเอง คุณหนู แบบนี้ก็นานเลยสิครับ คงไม่นานหรอก ยานนท์รู้ ถ้าตระกูลฉัตรพิสุทธิ์ มีข่าวเมื่อไหร่ ปวรรัตน์ ก็จะสร้างข่าวขึ้นมากบ รัศมีของฉัตรพิสุทธิ์ ไม่แค่ตระกูลฉัตรพิสุทธิ์ ตระกูลอื่นๆด้วย ข้อนี้ ยานนท์รู้ดี เป็นอย่างที่ยานนท์พูดจริงๆ ไม่นานก็มีข่าวของพาณิชย์ เป็นพรีเซนเตอร์ ในเครือตระกูลปวรรัตน์ ข่าวแบบนี้ก็สร้างขึ้นมาได้ ขนาดละอองยังแอบขำ คุณหนูครับ มีข่าวจริงๆด้วย ดูสิครับคุณหนู ข่าวว่อนเน็ตไปหมดเลย คุณพาณิชย์สมหวังแล้ว อะไรคือสมหวังลุงละออง ก็คุณหนูพาณิชย์ อยากเป็นพรีเซนเตอร์นี่ครับ อยากเป็นมานานแล้ว แต่ คุณปู่ท่านไม่ยอมครับ ทำไมล่ะ คุณปู่ว่าลูกหลานไม่ควรเป็นพรีเซนเตอร์ อีกอย่าง คุณพาณิชย์ก็ยังเด็กเกินไป ก็ได้อยู่นะ พาณิชย์หน้าตาออกจะดี ครับ หน้าตาดีอันนี้ผมไม่เถียง แต่นิสัยนี่ ก็อีกเรื่องหนึ่ง เด็กในบ้านรู้ดี ต่อหน้าคนในตระกูล ทำตัวดีเรียบร้อยมาก แต่กับคนรับใช้ในบ้าน ก็วิ่งเวียน บางที ก็มีทำร้ายร่างกาย ลุงละออง ถ้าไม่อยากเอ่ยถึงเขาก็อย่าพูดเลย ก็ไม่อยากหรอกครับแต่มันอดไม่ได้จริงๆคุณพาณิชย์ เทียบคุณหนูไม่ติดสักอย่างอย่าพูดแบบนั้นเลยคนเราก็ดีไปคนละอย่าง เหรอครับ แต่มันก็ไม่น่าจะต่างกันมากขนาดนี้นี่ครับ ต่างกันแค่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆ เรื่องฝังเข็ม เขาต้องเก่งให้ได้ ต่อให้ไม่เก่ง แต่ก็ต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ หลังจากคุยกับละออง ยานนท์ก็มาในห้องตำราอีกครั้ง และพบว่าตำราฝังเข็มหายไป พอเขาออกจากห้องก็เห็นว่าปู่กลับมาจากโรงพยาบาล ก็ตกใจเพราะปู่ก็รู้เหมือนกัน ตำราหายไปเหรอ หายไปได้ยังไง ปู่รู้ได้ยังไง และรู้เร็วด้วย ยานนท์ไม่ทันได้อธิบาย ป้าสาลี ก็พูดแทรกขึ้นมา ว่ายานนท์ ทิ้งขว้างตำราโดยไม่สนใจ หายไปก็ยังไม่รู้ ดีไม่ดี อาจเป็นยานนท์เองที่เอาไปขาย ยานนท์ยิ้ม ไม่ได้หายหรอกครับคุณปู่ ป้าสาลีถึงกับตกใจ เมื่อได้ยินยานนท์พูดอย่างนั้น ไม่ได้หายไป ครับคุณปู่ เป็นไปไม่ได้ มันจะไม่หายได้ยังไง ในเมื่อมันไม่ได้อยู่ในห้อง ป้ารู้ได้ยังไง ว่าตำราไม่ได้อยู่ในห้อง ก็ฉัน นั่นสิ ป้าสาลีรู้ได้ยังไง ถึงขนาดโทรบอกฉันให้รีบกลับมา ก็ ฉันได้ยินคุณหนู บอกว่าตำราหาย